วันนี้ผมจะมาเล่น
เดี๋ยว
Call of Duty
แบบไทย พี่บีไม่พูดเลยเหรอ
เออเดี๋ยวก็พูด
เติมกูไปด้วยไหม
มาเลยครับโอ้ อืมก็ธรรมดานะโอ้แบบนี้ ลูกซองแม่งเลย แอนเจอลูกซองไม่ไหวเลยตรงนี้ ผมเซตนี้ครับ อืมผมไม่เคยเล่นเลย โทษครับผมกากไปโทษทีครับ ครับครับ
เจ็บเจ็บแต่เป็นแต่กับตาย
แป๊บนึงดิ ให้ กระโดดยิงครับโทษที
จะคิดแบบนั้น
เขาให้แตกยิงระยะไกล บึ้มเขาให้บึ้มเขาให้ ที่หนอง
เป็นการที่ดี
บึ้มเขาให้อุ้ย บึ้มเขาให้อุ้ย มันหา มันหายิงเอ้า หรอก
มันคือต่อหน้ามันเลย
แตกหนึ่ง
เขียวนี่เขียว
ผมโดนครับ มาแล้วผมมาแล้วผมไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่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  พี่ ตายซะแก
มันมันไปไหนแล้วน่ะ
ได้ไง
เอา เดี๋ยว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 
ไปเลย
เอ้ย
reload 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 ไอ้ลุย
นี่เลยดิ
reloading reloading คุณจะยิง อ้าวเฮ้ยอะไรอ่ะเนี่ยกะ
สักสักกี่นาที
ผมย้ายไปดูหน่อยละกัน อืม
ผมไม่คุณเทพครับ ผมเป็นเทพเลย
ปุ๊บเขาให้
นี่มัน
แล้วผมก็ขอตัวลาไป
ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ไม่ได้ เครื่องช็อตไฟฟ้า
อ๋อเครื่องช็อตไฟฟ้า พี่พี่พอจะดูมันจะ ทำเละไป พี่พอจะดูมาเหยียบอ่ะ
มันก็จะระเบิด
ไฟฟ้ามันก็จะจม แล้วก็
ผมได้ปืนไฟแล้วนะครับจังหวะ ไหนกัน อ้าวพี่ ผม โอ้ยผมโดนยิง
เงินถ้าถ้ามาใช้ก็เสียเปล่าครับ
อ๋อ
อ่า
อุ้ย
ครับ
เพื่อนได้
ไอ้ที่
ไม่พี่อยากเปลี่ยน
เฉยๆ เป็นสติ๊กเกอร์อ่ะ
เออนั่นแหละ พี่อยากเปลี่ยนมากเลยเปลี่ยนไง
สวัสดีครับผมคือคนเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เออรู้ไหมเออรู้แล้ว
โอ้ย
โอ้ยพี่พี่ ไอบี เราผัดกันเล่นดีไหม
ก็ได้
ใช่แล้ว ครับมันเปลี่ยนไปอ่ะ พี่ว่ามันจะงงไหม
ไม่ พี่ว่านะ
โอ้ ฮะยักษ์ดีดเขาไม่ทัน เกมนี่หนูชอบเล่น กอล์ฟดิวตี้
โอ้ยเจ็บ
กอล์ฟหน้าที่
รับ ว้าวไหนอุ้ยอุ้ยยุงกัด
ข้าคือใครรู้ไหม
พิโกโร่
จ้าจ้า จ้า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 
โอ้ลักษณะ
ย่อฉันก็